ทุกช่วงอายุครับสามารถทำศัลยกรรมได้นะครับกลุ่มคนไข้อายุน้อยคนไข้อายุปานกลางและคนไข้อายุมากบางคนรู้สึกว่าย้อนวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมีคนรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหลายท่านคนไข้ที่หมอเคยทำศัลยกรรมดึงหน้าอายุมากที่สุดอายุ เก้าสิบสาม ปี Golden Time ในการทำศัลยกรรมดึงหน้าเหมาะสำหรับช่วงอายุเท่าไหร่และผลลัพธ์ของแต่ละช่วงอายุจะเป็นอย่างไรพอดแคสต์วันนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Bangmod Surgery Podcast เปิดทุกเรื่องศัลยกรรมให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายกับหมอหมูครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับกับเรื่องราวศัลยกรรมนะครับที่หมออยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ topic วันนี้ครับน่าสนใจมากครับเป็น topic ที่เอามาจากคอมเมนต์นะครับในเพจของหมอซึ่งถามกันมากเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำศัลยกรรมดึงหน้าครับคอมเมนต์แรกครับอายุ สี่สิบสอง เองค่ะแต่แก้มหย่อนแล้วต้องดึงหน้าเลยไหมคะต่อมาครับคุณแม่อายุเกือบ แปดสิบ แล้วค่ะเป็นความดันแต่อยากสวยอีกครั้งสามารถดึงหน้าได้ไหมคะอายุ หกสิบ ครับคอเหี่ยวมากกว่าหน้าแต่ต้องดึงทั้งหน้าและคอหรือเปล่าครับก็มีคอมเมนต์ที่หลากหลายมากนะครับที่ถามเข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้ครับหมอมีคำตอบครับทั้งทางหลักวิชาการทางการแพทย์มีหลายคนครับพออายุมากขึ้นครับแต่ใบหน้ายังดูเด็กอยู่ยังดูอ่อนเยาว์อยู่บางคนครับยิ่งอายุมากหน้ายิ่งเด็กลงด้วยซ้ำนะครับลองมาดูกันครับว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับที่หน้าเด็กอยู่ตลอดกาลเลยอย่างคนดังเอเชียที่เราเห็นกันบ่อยๆครับทาเคชิคาเนชิโร่อายุ ห้าสิบ ปีครับเป็นนักแสดงและนายแบบชาวไต้หวันญี่ปุ่นนะครับในยุค เก้าสิบ เห็นไหมครับว่าใบหน้าเขาเด็กมากนะครับเหมือนกับสตาร์ฟหน้าไว้เลยนะครับลองดูคนต่อมาครับคุณคิมฮีแอร์ครับคนนี้อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับเป็นนักแสดงเกาหลีใต้ครับเห็นไหมครับว่าหน้าเด็กมากๆเลยนะครับคนต่อมาครับหลิวเตอร์หัวครับทุกๆคนคงรู้จักนะครับตอนนี้อายุ หกสิบสอง ปีแล้วนะครับเป็นนักร้องและนักแสดงชาวฮ่องกงครับลองดูครับอายุยังไงก็ทายไม่ถูกนะครับว่าเข้าสู่วัยเลข หกสิบ แล้วนะครับลองมาดูนักร้องฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างนะครับคนแรกครับพอลลัดอายุ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะครับเป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่ถูกยกให้เป็นแวมไพร์นะครับเพราะว่าหน้าเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลยตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้วนะครับคนต่อมาครับจาเล็ตเลโดครับคนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปีนะครับเป็นนักร้องและนักแสดงที่ยังดูเหมือนคนอายุ สามสิบ ต้นๆเลยจริงไหมครับเขายังทานมังสวิรัติแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะครับคนต่อมาครับคนนี้รู้จักกันแน่นอนครับเจนนิเฟอร์โลเปสครับตอนนี้อายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้วครับเป็นนักร้องและนักแสดงที่มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งแล้วก็ยังดูหุ่นดีด้วยนะครับนอกจากหน้าเด็กแล้วหุ่นก็ยังฟิตมากด้วยนะครับจริงๆแล้วการที่คนเราจะมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์หรือว่าหน้าเด็กนะครับมันมีหลายปัจจัยมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับเรื่องของการดูแลตัวเองครับอาหารการกินการใช้ชีวิตนะครับการพักผ่อนการออกกำลังกายอันนี้มีผลโดยรวมทั้งหมดนะครับอีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญมากครับคือการทำศัลยกรรมความงามครับณปัจจุบันนี้ครับเรามีเทคนิคที่ทำให้ใบหน้าเด็กลงได้ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือการไม่ผ่าตัดนะครับยกตัวอย่างการไม่ผ่าตัดเช่นการใช้โบท็อกซ์ฟิลเลอร์การใช้เลเซอร์ต่างๆอันนี้ครับทำให้ผิวพรรณดีขึ้นทำให้ ใบหน้ามีความอ่อนเยาว์มากขึ้นครับ อีกอันหนึ่งครับคือการผ่าตัดเลยครับ การผ่าตัดศัลยกรรมปัจจุบันนะครับมีการทำเทคนิคที่เรียกว่า Modern Facelift Plus นะครับซึ่งเป็นการดึงหน้าในสมัยใหม่ครับมันจะเป็นการดึงหน้าในชั้นลึกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อจะตึงขึ้นดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น และผลลัพธ์ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยครับนี่แหละครับเคล็ดลับของการหน้าเด็กในปัจจุบันนะครับมีได้ทั้งหลายๆปัจจัย และการทำศัลยกรรมความงามก็ช่วยส่งเสริมให้ใบหน้าเด็กลงได้อย่างมากเลยครับ ทุกช่วงอายุครับสามารถทำศัลยกรรมได้นะครับแต่ว่าจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะครับหมอจะแบ่งคนไข้เป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มคนไข้อายุน้อยคนไข้อายุปานกลางและคนไข้อายุมากครับโดยคนไข้กลุ่มแรกครับคือคนไข้ที่มีอายุน้อยครับโดยมากจะมาปรึกษาการทำศัลยกรรมดึงหน้าช่วงอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีครับช่วงนี้ยังถือว่ายังอายุน้อยอยู่นะครับข้อดีของการทำศัลยกรรมตอนอายุน้อยครับอย่างแรกคือร่างกายของเราครับจะพร้อมอยู่นะครับโรคประจำตัวยังไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงสุขภาพยังดีอยู่ก็พร้อมที่จะผ่าตัดใหญ่ๆได้อย่างปลอดภัยนะครับอันที่สองครับผลลัพธ์ครับถ้าเราดึงหน้าในช่วงอายุน้อยๆครับหมอจะแนะนำให้ดึงหน้าเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วการดึงหน้าสมัยใหม่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดึงทั้งหน้าไม่จำเป็นต้องดึงทั้งคอเลยนะครับเราสามารถแยกส่วนทำได้ครับและปัญหาของคนไข้ที่อายุน้อยครับมักจะมีปัญหาแค่บางส่วนเท่านั้นครับถ้าอายุน้อยครับหมอจะตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าปัญหาอยู่ส่วนไหนและแนะนำให้ทำทีละส่วนนะครับทำทีละส่วนไปเฉพาะจุดที่มีปัญหามากๆและศัลยกรรมช่วยได้จึงค่อยมาทำศัลยกรรมดึงหน้าในส่วนนั้นไปนะครับ ตัวอย่างคนไข้รายนี้ครับอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับมาปรึกษาดึงหน้าซึ่งถือว่ายังอายุน้อยอยู่นะครับจะสังเกตว่าความหย่อนคล้อยจะมีแค่บางส่วนครับเวลาหมอตรวจวิเคราะห์ละเอียดนะครับจะเห็นว่าความหย่อนคล้อยที่เห็นชัดจะอยู่บริเวณช่วงบนนะครับคือบริเวณหางตาที่ตกลงนะครับกับช่วงล่างครับคือบริเวณร่องแก้มร่องน้ำหมากกับไขมันที่ตกคล้อยลงมาตรงกระพุ้งแก้มนะครับดังนั้นคนไข้รายนี้ครับหมอก็แนะนำให้ทำศัลยกรรมดึงหน้าเพียงแค่สองส่วนเท่านั้นครับคือทำช่วง upper face กับ lower face นะครับลองมาดูผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการทำศัลยกรรมการดึงหน้าช่วงบนเห็นไหมครับว่าหางตาหางคิ้วที่ตกลงก็จะยกขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากขึ้นครับรอยตีนกาจะน้อยลงส่วนล่างครับทั้ง mid face และ lower face ครับจะเห็นว่าคนไข้ดูมีโหนกแก้มที่เด่นขึ้นอันนี้เขาเรียกว่า malar auto augmentation นะครับคือการยกไขมันครับที่มันตกมาช่วง mid face เนี่ยให้มันขึ้นมาอยู่ตรงบริเวณกระดูกที่โหนกแก้มครับจะทำให้ใบหน้าดูเด่นขึ้นนะครับลองดูช่วง lower face ครับจะเห็นว่าร่องแก้มจะจางลงนะครับจะเห็นกรอบหน้าที่ชัดขึ้นเป็นรูปตัว V มากขึ้นอันนี้เกิดจากการที่เราดึงหน้าช่วงล่างและย้ายไขมันนะครับที่ตกลงมาจากกระพุ้งแก้มเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ที่บริเวณแก้มเหมือนเดิมนะครับและสุดท้ายครับจะได้ anti aging effect ครับคำว่า anti aging effect คือหมายความว่าเวลาเราดึงหน้าไปครับชั้นกล้ามเนื้อหรือชั้น สมาสเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้นครับถ้าหมอเปรียบเทียบง่ายๆครับก็เหมือนคนไข้ที่ออกกำลังกายครับคนที่ออกกำลังกายมาเห็นไหมครับว่าพอกล้ามเนื้อมันแข็งแรงเนี่ยโอกาสกล้ามเนื้อจะหย่อนคล้อยก็น้อยลงการทำศัลยกรรมดึงหน้าเช่นกันครับเวลาเราผ่าตัดในชั้นลึกครับเรามีการดึงกล้ามเนื้อให้ตึงครับดังนั้นพอกล้ามเนื้อมันตึงมันแข็งแรงขึ้นครับโอกาสที่จะหย่อนคล้อยในระยะยาวก็ช้าลงคนไข้ที่ทำศัลยกรรมดึงหน้าไปครับถ้าทำแต่ตอนอายุน้อยๆถึงแม้อายุจะผ่านไปแล้วห้าปีสิบปีครับแต่ใบหน้าเขาจะยังดูเด็กลงแล้วก็หย่อนคล้อยช้ากว่าคนที่ไม่ได้ทำมากเลยครับอันนี้เรียกว่า anti aging effect นะครับเรามาดูคนไข้กลุ่มที่สองกันครับคนไข้ที่มีอายุระหว่าง ห้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีครับคนไข้กลุ่มนี้นะครับหมอถือว่าเป็น golden time แล้วครับคือเป็นคนไข้ที่เหมาะสมอย่างมากที่จะทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับส่วนมากอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีครับจะมีความหย่อนคล้อยในระดับที่สูงและและมีความหย่อนคล้อยทุกบริเวณครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใบหน้าช่วงบนใบหน้าช่วงกลางใบหน้าช่วงล่างรวมทั้งลำคอดังนั้นครับคนไข้กลุ่มนี้ครับเมื่อมีความหย่อนคล้อยที่มากแล้วนะครับการทำศัลยกรรมจึงตอบโจทย์ครับและสามารถทำศัลยกรรมได้ทุกบริเวณนะครับเขาเรียกว่าการทำ full facelift เลยครับ result ของมันครับจะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดครับโดยเฉพาะคนไข้ที่มีความหย่อนคล้อยมากคนไข้ที่ผิวบางนะครับคนไข้ที่มีไขมันตกมามากๆนะครับเวลาทำศัลยกรรมครับมันจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกันชัดเจนมากครับบางคนรู้สึกว่าอายุลดลง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอันนี้เป็นไปได้นะครับทางการแพทย์แต่ว่าต้องเป็นคนที่มีความหย่อนคล้อยมากและเราทำศัลยกรรม Modern Facelift Plus อันนี้สามารถทำได้ครับย้อนวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมีคนรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหลายท่านนะครับ คนไข้รายนี้ครับอายุ หกสิบห้า ปี จะสังเกตว่ามีความหย่อนคล้อยทุกบริเวณเลยครับก็จะมีร่องหน้าผากนะครับใบหน้าช่วงบนจะเห็นว่ามีทั้งหางตาหางคิ้วที่ตกลงนะครับมีรอยตีนกาที่มากขึ้นนะครับใบหน้าช่วงล่างครับเราก็จะเห็นร่องแก้มที่ลึกมากนะครับมีร่องน้ำหมากนะครับแล้วก็มีไขมันกระพุ้งแก้มที่ตกลงมานะครับเป็นจาวอยู่บริเวณข้างคางเลยนะครับถัดลงมาลองดูที่ลำคอครับคนไข้ในกลุ่มช่วงนี้ครับก็จะเห็นเริ่มเป็นเหนียงแล้วครับเป็นเหนียงขึ้นมาสองเส้นเลยนะครับแล้วก็มีร่องที่คอที่ชัดเจนครับลองมาดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะสังเกตว่าเมื่อเราดึงหน้าแบบ full facelift คือดึงครบทุกส่วนนะครับจะเห็นว่ามีความตึงแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติกลมกลืนกันตั้งแต่บริเวณหน้าผากจนถึงลำคอเลยนะครับหน้าผากจะเห็นว่าริ้วรอยบริเวณหน้าผากน้อยลงไปหน้าช่วงบนครับเราจะเห็นว่ารอยตีนกาน้อยลงนะครับหางตาหางคิ้วจะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็สูงขึ้นนะครับบริเวณใบหน้า mid face ครับเราจะเห็นว่าโหนกแก้มเด่นชัดขึ้นเพราะว่าไขมันที่ตกลงมาเราย้ายกลับมาอยู่บนบริเวณโหนกแก้มแล้วนะครับตรงใบหน้าช่วงล่างครับที่เห็นได้ชัดเลยคือร่องแก้มจะลึกน้อยลงนะครับร่องน้ำหมากลึกน้อยลงช่วงลำคอครับคนไข้ที่อายุมากอย่างนี้ครับบางคนไม่ได้สนใจลำคอนะครับจะให้หมอดึงหน้าอย่างเดียวแต่จากประสบการณ์หมอครับถ้าคนไข้อายุมากแล้วดึงหน้าไปอย่างเดียวเราจะเห็นว่ามันจะไม่ harmonize กันเลยครับหลายคนครับพอเราดึงหน้าตึงแล้วเนี่ยไม่เกินปีหนึ่งจะต้องกลับมาขอดึงคอด้วยนะครับเวลาจะดึงหน้าหมอจะแนะนำให้ดึงคอร่วมไปด้วยอันนี้จะได้ความกลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยและสุดท้ายครับคนไข้จะรู้สึกว่าใบหน้าดูเป็น V shape หรือว่าใบหน้าดูเรียวมากยิ่งขึ้นอันนี้เกิดจากการที่เรายกไขมันแก้มครับที่มันตกลงมานะครับที่อยู่ข้างๆคางยกกลับไปในจุดที่เหมาะสมมากขึ้นอันนี้จะทำให้โครงหน้าดูเด่นขึ้นแล้วก็ดูเป็นรูปตัว V หรือว่าได้เรียวมากขึ้นดังนั้นถ้าเรามีความหย่อนคล้อยครบทุกส่วนและอยู่ในช่วงวัยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีครับเรียกว่า golden time อย่างที่หมอบอกครับเป็นอายุที่เหมาะมากมีความหย่อนคล้อยครบทุกส่วนพอเราดึงหน้าในชั้นลึกชั้น SMAS เนี่ยมันจึงมี anti aging effect ครับดังนั้นการทำศัลยกรรม full facelift แบบ modern facelift plus จะตอบโจทย์มากๆเลยครับคนไข้กลุ่มสุดท้ายครับคือคนไข้ที่มีอายุมากคืออายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะครับในคนไข้กลุ่มนี้ครับต้องมีการตรวจวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรเหมาะสมสำหรับการทำศัลยกรรมใหญ่หรือว่าศัลยกรรมเล็กขนาดไหนตัวอย่างคนไข้ที่หมอเคยทำศัลยกรรมดึงหน้าให้นะครับทำแบบ full facelift นะครับอายุมากที่สุดอายุ เก้า สิบสาม ปีแล้วนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากครับ ไม่ว่าจะตรวจเอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเจาะเลือดดู พบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสามารถจะทำศัลยกรรมดึงหน้าได้ก็ทำได้ครับ ดังนั้นเนี่ยอายุเป็นแค่ตัวเลขแต่ว่าสุขภาพร่างกายสำคัญครับ คนไข้รายนี้ครับอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะครับก่อนผ่าตัดก็มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับพบว่าปลอดภัยครับสุขภาพแข็งแรงหมอก็แนะนำให้ทำศัลยกรรม Full Facelift ครับดึงหน้าทุกส่วนเลยนะครับร่วมกับการดึงคอด้วยครับเทคนิคที่ใช้เรียกว่า Modern Facelift Plus นะครับนอกจากการดึงหน้าในชั้นลึกถึง สาม ขั้นตอนที่เรียกว่า Triple Smash นะครับเรายังมีการเติมเต็มไขมัน พี อาร์ พี และ เอส วี เอฟ ด้วยนะครับส่วนนี้ครับจะช่วยเพิ่มให้คุณภาพผิวดีขึ้นด้วย ดังนั้นนะครับจะเห็นว่าคนไข้ที่ทำศัลยกรรมดึงหน้าไปครับนอกจากผิวจะตึงขึ้นนะครับคุณภาพผิวก็ดีขึ้นด้วย เลยทำให้ดูเป็นธรรมชาติและดูอ่อนเยาว์ลงมากเลยครับลองมาดูรูปด้านข้างครับจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมากเลยครับสังเกตว่าก่อนผ่าตัดครับคนไข้มีร่องแก้มที่ลึกมาก แล้วก็มีร่องน้ำหมากคือร่องที่ลากจากบริเวณมุมปากมาที่คางนะครับนอกจากนี้ครับจะเห็นว่ามีไขมันที่กระพุ้งแก้มตกลงมานะครับเขาเรียกว่าแก้มคล้อยลงมาค่อนข้างมากเลย คนไข้ที่มีลักษณะแบบนี้ครับเมื่อดึงหน้าไปครับจะช่วยได้มากเลยครับจะเห็นว่าช่วงล่างครับร่องแก้มจะลึกน้อยลงนะครับร่องน้ำหมากลึกน้อยลงนะครับใบหน้าดูเรียวขึ้น หรือบางคนเรียกว่าเป็นตัว วี มากขึ้น อันนี้เกิดจากการที่ไขมันที่ตกเราดึงกลับขึ้นไปให้อยู่ในตำแหน่งเหมาะสม คนไข้รายนี้ครับหลังการผ่าตัดจะเห็นว่าใบหน้าดูอ่อนเยาว์ลงนะครับริ้วรอยต่างๆ ดูดีขึ้นทั้งใบหน้าเลย ที่ลำคอก็ดูตึงขึ้นด้วย แล้วก็กลมกลืนไปกับใบหน้า ดังนั้นการทำศัลยกรรมที่ดีครับพยายามทำให้เป็นธรรมชาติครับอันที่สองครับพยายามทำให้แผลเล็กครับถ้ายิ่งแผลเล็กเจ็บน้อยหายเร็วและดูเป็นธรรมชาติ จะยิ่งเป็นการทำศัลยกรรมที่มีคุณภาพสูงมากครับเรื่องราวของวันนี้ครับก็ละเอียดเลยนะครับจริงๆหมอสรุปง่ายๆครับในแต่ละช่วงอายุครับมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับและทุกช่วงอายุครับไม่ว่าเราจะทำช่วงอายุเท่าไหร่ครับการทำศัลยกรรมดึงหน้ามันจะมี anti aging effect ด้วยเพราะเราดึงหน้าในชั้นลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นในระยะยาวครับโอกาสที่จะหย่อนคล้อยมันจะช้ากว่าคนที่ไม่ได้ทำศัลยกรรมดึงหน้ามากเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับ Bangmod Surgery Podcast ในวันนี้นะครับถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอยากให้หมอเล่าเรื่องอะไรอีกนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำพอดแคสต์ด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับครั้งหน้ากับ Bangmod Surgery Podcast เปิดทุกเรื่องศัลยกรรมให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายกับหมอหมูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ